มาพี่น้องมา รอบดึกครับผม เบิ่งพุ้น เครื่องเคียงเฮาเต็มเอเล่ครับ กับบรรยากาศฝนตกรินครับมื้อนี้ เพิ่งกลับจากตลาดเนาะครับผม หอมดี เส้นมาม่าหอมดี รสอิหยังเลย
อะไรนะ อะไร รสเกาหลีอะไรนะ
หอมดีจ้ะ
ไอ้ปอนมากินนั่นแหม อิหยังก็ ชีสเกาหลีบ่ อิหยังบ่ฮู้ แต่ว่ามาม่าเกาหลี ตักใส่มาม่าต้มลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นแล้วก็ต้มลูกชิ้นตัว เส้นหอมนุ่มดี สุดยอดครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศฝนตกริน แซ่บๆ คือเก่าครับผม พ่ออันสิเบิดก่อน <laughs> ตากล้องสิบ่ได้กิน